ก็ไม่แย่
ทั่วไป เปรียบเทียบกาแฟ
เปรียบเทียบกาแฟ Uno Coffee
one two two Coffee
อ่าพรีเมียมพอๆกันเกอิชาอยู่ที่
อืม
แปดสิบห้า บาท บานอฟฟี่ลาเต้ เก้าสิบ
อเมริกาโน่ห้าสิบห้าบาท Coffee Toffee Latte เก้าสิบห้าบาท นี่ถือว่าเป็น signature ของเขาที่ทำให้คนต่อคิวกันเยอะๆเลยเล่าเกอิชาให้เขาฟัง
สองชั่วโมง หากินยากในราคาไม่เกินร้อยอะ
เปรี้ยวนำอืมใครชอบกาแฟเปรี้ยวนี่เกอิชาให้ได้ เป็นความรู้สึกติดเปรี้ยว
อืมเปรี้ยวจริง อืม แต่กลิ่นพรีเมียมเลยอะ
อืม ฝั่ง one two two กันมั่ง กลางๆ ไม่เข้ม ไม่เปรี้ยว ยังหารสชาติที่ชัดไม่ได้
ห้าสิบห้าบาทอะได้ขนาดนี้ก็ไม่แย่
ก็โอเค ทั่วไป
อ่ะ คือสองตัวนี้ถือว่าเป็น signature มาชน signature ละ หูย <laughs> กล้วย กล้วยตีขึ้นมาเลย แต่ก็อร่อยนะ แบบได้ลองรสชาติใหม่ๆ
ใช่ไหม คือบานอฟฟี่
ที่มาอยู่ในกาแฟเนาะ
ใช่
เฮ้ย อันนี้หอมเลย
เป็น signature ของเขา
อันนี้อร่อย กินแล้วชื่นใจ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าแปลกใหม่ เขาคิดว่าเขาอาจจะเลือกอันนี้ ไม่ชอบเปรี้ยว
มันอ่อนเกินไป ก็จะเลือกเกอิชา กินแล้วเข้มจริงแล้วตื่นจริง
รู้สึกว่าวันทูทูทำได้ดีกว่า
อืม อันนี้เห็นด้วยสำหรับ one two two ชอบเหมือนกัน
ใช่ นี่คือ packaging คือชนะเลยอะ
มาตรฐานของเขา ดูดีดูแพง ใครลองแล้วก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนิดนึงว่า
มีแบรนด์ไหนที่แบบพรีเมียมได้เท่าๆสองแบรนด์เนี้ย ช่วยแบบบอกหน่อย
จะไปลอง
อ่า